สวัสดีครับ วันนี้บ่าวเมืองศรีนะครับ จะมา ร้องเป็นไกด์เพลงนะครับพอดีจะให้คนที่เขาเป็นนักร้อง เขาทำดนตรีให้แล้วก็ จะทำเป็น เอ็ม วี ลง เป็นเพลงประจำกลุ่มนะครับ กลุ่มศรีมาศสองของเรานี่แหละครับ แต่งเองคิดเอง มันไม่สัมผัสนะครับ แต่งรู้สึกจะสองวันแล้วแหละไม่ได้เรื่องเลย มันไม่เหมือนกลอนนะครับ เพลงมันไม่สัมผัส มัน ตัวอะไรคำลงมันมัน ผมแต่งไว้เยอะมากนะครับ แต่มันไม่ได้เรื่องผมก็เลยไม่ลงไม่กล้าร้อง อายเขา <laughs> วันนี้ก็ลองดูนะครับลองไปฟังเป็นไกด์เพลงก่อนนะครับ เพลงสีเพลง เป็นนามสกุลศรีมาศนะครับศรีมาศสองนี่แหละ ศรีมาศของเราเขาว่ามีดี เพื่อนพ้องน้องพี่ นั้นมีทั่วทั้งเมืองไทย เป็นครูอาจารย์ การเมืองก็มีมากหลาย ประกันเอาไว้ภูมิใจสกุลของเรา น้องเอ๋ยสามเชยทำไมนี่นา หรือว่าน้องอย่า ไปรักกับชายคนอื่น ทิ้งคนอย่างพี่ ให้นอนเจ็บช้ำกล้ำกลืน โอ้แม่ขวัญยืน ทำไมทิ้งพี่ได้ลง ศรีมาศของเรา ศรีมาศบางคนต้องทนเศร้าใจ อยากจนเหลือหลายทำไมจึงไม่เรื่องรุ่ง อยากจนคนแค้นข้าวปลาไม่มีจะหุง ชีวิตจึงยุ่ง พรุ่งนี้จะกินอะไร เอาสั้นๆกันนี้แหละครับมันไม่ได้เรื่องหรอกแต่ผมก็ลองดูเพลงก็แต่งไว้เยอะมากแต่มันมันไม่เหมือนกลอนนะครับมัน ลองเป็นไกด์เพลงเฉยเดี๋ยวจะให้ คนที่มีก็เป็นนักร้องนะครับทำดนตรี แล้วจะเอามาลงในกลุ่มเป็นเพลงกลุ่มประจำกลุ่ม เพจศรีมาศสองนะครับที่เราเคยทำมามันครบห้าปีพอดีนะครับผมทำได้หลายอย่าง ทั้งเป็นทำเป็นเสื้อออกมา ขายแจก ขายก็มีแจกก็มีนะครับ ก็ให้มันครบทุกอย่างเลยนะห้าปีนี้นะครับปีหน้าก็ขึ้นปีที่หกแล้วครับ ใครที่ดูอยู่นะครับก็ ช่วยซื้อหน่อยนะครับ ขายให้ญาติพี่น้องถูกๆนะครับ ไม่ได้ทำเป็นธุรกิจหรอก ทำแบบเป็นเอ่อเป็นเหมือนของที่ระลึกนะครับ เป็นที่ระลึกมากกว่าที่ทำเป็นเสื้อนะครับ มีหลายสี ใส่แว่นหน่อย มีสีขาวนะครับ เป็น original original นี่มันมันสวยนะครับ ตัวนี้ ถ้าทำขายตัวนี้ไม่ต้องตัวละห้าร้อยกว่าบาทนะครับ แต่ที่ผมทำทำแจก ใครอยากได้ก็โอนเงินมาสามร้อยบาทไม่แพงนะครับ โอนมาจะเอาสีอะไร สีขาว สีเหลือง สีชมพู สีน้ำเงิน สีฟ้า สีดำก็มีนะครับ มีหลายคนที่เขาสั่งส่วนมากมันจะเป็นสีขาวนะครับ แต่ถ้าผมถูกหวยผมก็จะแจกนะครับ ให้ฟรี ให้ฟรี ไม่คิดตังค์ ให้ใส่ไว้เป็นที่ระลึก ให้คนอื่นเขารู้ว่า เออพวกเราเนี่ยครอบครัวของเราเป็นสมัยปู่ย่าตายายนี่มันเป็นเอ่อ นามสกุลที่เราใช้ทางบ้านเนี่ย นามสกุลใหญ่นะครับ